เงียบก่อนนะ ถ้าคลิปนี้ดังไปถึงคุณ แปลว่าชีวิตคุณกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ช่วงที่พูดมากก็เหนื่อย อธิบายมากก็ล้า ดิ้นรนมากก็ไม่ไปไหน วันนี้ผมไม่ได้จะมาสอนให้คุณรวยเร็ว ไม่ได้จะมาปลุกให้คุณฮึกเหิม แต่จะพาคุณกลับไปจุดหนึ่ง จุดที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้ากลับไปมอง ความเงียบ เพราะคนที่เริ่มมั่งคั่งจริง ไม่ได้เริ่มจากการพูด แต่เริ่มจากการหยุดพูด ลองถามตัวเองตรงๆ ช่วงที่ผ่านมา คุณพูดเรื่องชีวิตคุณกับใครบ้าง พูดเรื่องเงิน พูดเรื่องแผน พูดเรื่องความฝัน แล้วได้อะไรกลับมา คำแนะนำที่ไม่ได้ช่วย คำดูถูกที่บั่นทอน คำเปรียบเทียบที่ทำให้ใจคุณสั่น นกอินทรีไม่เป็นแบบนั้น มันไม่บินต่ำ ไม่ส่งเสียง ไม่อธิบายว่ามันเก่งแค่ไหน มันเงียบและมอง ความเงียบของอินทรีไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการเก็บพลังทั้งหมดไว้ในสายตา ในสมาธิ ในจังหวะเดียว คนที่ยังไม่มั่งคั่งมักเผลอใช้พลังไปกับสิ่งที่ไม่สร้างผล เถียง แก้ตัว พิสูจน์ ประกาศ แต่คนที่เริ่มเข้าใจชีวิตจะค่อยๆ ถอยออกจากเสียง ถอยออกจากความวุ่นวาย ถอยออกจากความจำเป็นต้องอธิบาย และในความเงียบนั้น เขาจะเริ่มได้ยินบางอย่าง เสียงความจริงของตัวเอง เสียงที่บอกว่า เงินไม่ได้หนีเข้าไป แต่เขาเองที่วิ่งตามผิดทาง เสียงที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าใคร แค่ชัดกว่าตัวเองเมื่อวาน เสียงที่บอกว่า บางครั้งการไม่พูดคือการตัดสินใจที่ฉลาดที่สุดในชีวิต อินทรีไม่รีบ เพราะมันรู้ว่าเหยื่อจะพลาดก่อนเสมอถ้ามันยังนิ่งพอ ในโลกที่ทุกคนแข่งกันส่งเสียง คนที่เงียบได้จะได้เปรียบอย่างเงียบๆ และความได้เปรียบนั้นคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่ง ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีเงิน ยังไม่มีโอกาส ยังไม่มีความชัดเจน อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งประกาศ อย่าเพิ่งอธิบาย เงียบไว้ก่อน เหมือนอินทรีที่ยังไม่ขยับปีก เพราะในชุดนี้เราจะไม่พูดเรื่องรวยแบบหวือหวา ความเงียบที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่พูด แต่คือการไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่ไม่จำเป็น คนจำนวนมากเสียเงิน ไม่ใช่เพราะตัดสินใจผิด แต่เพราะตัดสินใจเร็วเกินไป เพราะเสียงรอบตัวดังเกินไป เสียงข่าว เสียงคนสำเร็จ เสียงคำแนะนำ เสียงความกลัว เสียงความอยากรวยเร็ว ทั้งหมดนั้นทำให้ใจคุณไม่เคยได้ยินเสียงของตัวเอง นกอินทรีไม่ล่าในที่เสียงดัง มันไม่บินต่ำในฝูงนก มันเลือกที่สูง เลือกมุม เลือกความเงียบ เพราะความเงียบคือพื้นที่ที่ความแม่นยำเกิดขึ้น ในโลกการเงินก็เช่นกัน คนที่เงียบจะเห็นรายละเอียดที่คนพูดมากมองไม่เห็น เขาจะเห็นว่ารายได้ไหนทำให้เหนื่อยแต่ไม่โต โอกาสไหนดูดีแต่กินพลัง คนแบบไหนควรเข้าใกล้ และคนแบบไหนควรเงียบใส่ ความเงียบทำให้คุณไม่ต้องรีบตอบ ไม่ต้องรีบตัดสิน ไม่ต้องรีบลงทุน ไม่ต้องรีบเชื่อ และเมื่อคุณไม่รีบ คุณจะเริ่มเห็นความจริงอย่างหนึ่ง โอกาสดีไม่เคยต้องเร่ง รายได้แท้ไม่เคยต้องหลอก ความมั่งคั่งจริงไม่เคยต้องอธิบาย คนที่พูดมากเรื่องเงิน มักกำลังกลัวมันหายไป คนที่เงียบเรื่องเงิน มักกำลังจัดการมันอยู่ อินทรีไม่บอกใครว่ามันจะบินไปทางไหน มันรู้แค่ว่าถ้ามันนิ่งพอ ทุกอย่างจะเคลื่อนเข้ามาในจังหวะของมันเอง คุณไม่จำเป็นต้องตอบทุกคำถาม ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ทุกข้อสงสัย ไม่จำเป็นต้องชนะทุกการถกเถียง เพราะการชนะที่แท้จริง คือการไม่ต้องอยู่ในสนามนั้นตั้งแต่แรก ความเงียบจะค่อยๆสอนคุณว่า พลังคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด มากกว่าเงิน มากกว่าเวลา และคนที่รักษาพลังได้ คือคนที่รักษาอนาคตของตัวเองได้ ถ้าตอนนี้ชีวิตคุณยังไม่เปลี่ยน อย่าเพิ่งหงุดหงิด อย่าเพิ่งประกาศ อย่าเพิ่งโวยวาย ให้เงียบลงอีกนิด ให้ใจนิ่งขึ้นอีกหน่อย เพราะนกอินทรีไม่เคยพลาดเหยื่อ เพราะมันเก่ง แต่มันไม่พลาด เพราะมันไม่ถูกรบกวน และในชุดถัดไป เราจะพูดถึง ความเงียบที่ทำให้คนธรรมดา เริ่มมองเห็นจังหวะที่คนอื่นมองไม่เห็น ความเงียบในระดับถัดไป ไม่ใช่แค่การไม่พูดกับคนอื่น แต่คือการไม่หลอกตัวเอง คนจำนวนมากบอกว่า เขาเงียบ แต่ข้างในยังวุ่น ยังเปรียบเทียบ ยังอิจฉา ยังรีบ ยังกลัวตกขบวน นี่ไม่ใช่ความเงียบของอินทรีนี่คือความเงียบของคนที่ยังไม่กล้ามองความจริง อินทรีเงียบ เพราะมันรู้สถานะของตัวเอง รู้ว่าตอนนี้บินสูงแค่ไหน รู้ว่าพลังเหลือเท่าไหร่ รู้ว่าจังหวะยังไม่มา มันไม่หลอกตัวเองว่าต้องได้เหยื่อตลอดเวลา มันไม่โกหกว่าทุกวันที่ไม่ล่าคือวันที่ล้มเหลว ในโลกการเงิน ความเงียบระดับนี้สำคัญมาก เพราะช่วงที่คุณยังไม่รวย คุณต้องยอมรับความจริงบางอย่างให้ได้ ว่าคุณยังไม่พร้อม ว่ายังต้องเรียนรู้ ว่ายังต้องฝึกวินัย ว่ายังต้องอดทน คนที่ไม่ยอมรับตรงนี้จะรีบหาเงิน รีบเสี่ยง รีบลงทุน รีบเชื่อ และมักเสียเงินกับความหวังของตัวเอง ความเงียบที่แท้จริง คือการนั่งอยู่กับความจริงได้ โดยไม่ต้องรีบเปลี่ยนมัน โดยไม่ต้องหนี โดยไม่ต้องสร้างภาพ อินทรีไม่เกลียดวันที่ลมไม่ดี มันใช้วันนั้นฝึกสายตา ฝึกความอดทน ฝึกการรอ ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วง เงินยังไม่มา โอกาสยังไม่เปิด ผลลัพธ์ยังไม่ชัด อย่าเพิ่งด่าวันนี้ อย่าเพิ่งเร่งพรุ่งนี้ เงียบลง แล้วดูให้ลึก ดูว่าเงินรั่วตรงไหน ดูว่าพลังหายเพราะใคร ดูว่านิสัยแบบไหนทำให้คุณวนที่เดิม คนที่เงียบกับตัวเองได้ จะไม่ต้องตะโกนใส่โลก และเมื่อคุณไม่โกหกตัวเอง คุณจะเริ่มเห็นจุดแข็งจริง ๆ ของตัวเอง ไม่ใช่แบบที่อยากเป็น แต่แบบที่เป็นอยู่ นี่คือจุดที่อินทรีเริ่มได้เปรียบ ไม่ใช่เพราะมันเก่งกว่า แต่เพราะมันซื่อสัตย์กับสภาพจริงของตัวเอง และในชุดถัดไป เราจะพูดถึงความเงียบที่เปลี่ยนจากการรอให้กลายเป็นการพร้อม เพราะอินทรีไม่ได้รอแบบหวัง แต่มันรอแบบเตรียมลงมือ ความเงียบระดับสุดท้าย คือความเงียบที่ภายในเริ่มนิ่งพอจะตัดสินใจได้แม่นยำ อินทรีไม่ได้รอไปเรื่อยๆ มันไม่ได้ปล่อยเวลาให้ผ่านโดยไม่มีความหมาย ทุกวินาทีที่มันเงียบ สมองมันกำลังคำนวณลม องศา ระยะ แรง ความคุ้มค่า นี่คือความเงียบที่คนหาเงินจำนวนมากไม่เคยมี เพราะคนส่วนใหญ่เงียบเพราะไม่รู้จะทำอะไร แต่อินทรีเงียบเพราะมันกำลังเลือก ในโลกการเงิน คนที่พูดเก่งมักไม่ใช่คนที่รวยจริง แต่เป็นคนที่อยากให้คนอื่นเชื่อ คนที่รวยจริงมักไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องรีบพิสูจน์ เพราะเขารู้แล้วว่า จังหวะไหนควรลง จังหวะไหนควรถอย จังหวะไหนควรนิ่ง ความเงียบแบบอินทรีย์คือการไม่ตัดสินใจจากอารมณ์ ไม่ตัดสินใจจากความกลัว ไม่ตัดสินใจจากเสียงรอบข้าง มันไม่ลงเพราะทุกคนลง มันไม่หนีเพราะทุกคนกลัว ถ้าคุณอยากมั่งคั่ง คุณต้องฝึกเงียบใน3เรื่องสำคัญ 1. เงียบจากเสียงคนอื่น คำแนะนำที่ไม่ได้รู้สถานะคุณจริง คือเสียงรบกวน 2. เงียบจากอารมณ์ตัวเอง ความโลภ ความกลัว ความรีบ คือศัตรูของการตัดสินใจทางการเงิน 3. เงียบจากการอยากโชว์ผลลัพธ์ เพราะยิ่งคุณอยากให้คนเห็น คุณจะยิ่งตัดสินใจผิด อินทรีไม่เคยล่าเพื่ออวด มันล่าเพื่ออยู่รอดและมั่นคง และนี่คือจุดที่คนวัย 40 บวกได้เปรียบที่สุด ถ้ายอมใช้มัน คุณไม่ต้องเร็วเท่าเด็ก แต่คุณต้องแม่นกว่า คุณไม่ต้องเสี่ยงสุด แต่คุณต้องพลาดน้อย ความเงียบในวัยนี้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังสะสม พลังของประสบการณ์ พลังของบทเรียน พลังของการเคยเจ็บ และในชุดสุดท้าย เราจะปิดด้วยความเงียบที่เปลี่ยนเป็นความมั่งคั่งจริง ไม่ใช่ในความฝัน แต่ในชีวิตจริง เพราะอินทรีไม่เคยรวยจากความบังเอิญ แต่มันรวยจากความนิ่งที่ยาวนาน ความเงียบที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่ทำอะไร แต่คือการรู้ว่าตอนไหนควรทำ อินทรีไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยการพุ่งทุกครั้งที่เห็นเหยื่อ มันรอไม่ใช่เพราะกลัวพลาด แต่เพราะมันรู้ว่าเหยื่อที่ดีที่สุดจะมาในจังหวะที่ใช่เสมอ ความมั่งคั่งของคนส่วนใหญ่พัง ไม่ใช่เพราะไม่มีโอกาส แต่เพราะรีบเกินไป รีบลงทุน รีบเชื่อ รีบตาม รีบเปลี่ยนทาง อินทรีไม่เปลี่ยนเป้าหมายบ่อย มันเลือกแล้วและเงียบยาวจนกว่าจะถึงจังหวะนั้น คนวัย40 plus ถ้าเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะหยุดไล่เงิน และเริ่มดึงเงินเข้ามาเอง เพราะคุณจะไม่กระโดดตามเสียงตลาด แต่จะอ่านแรงลมก่อนเสมอ ความเงียบในขั้นสุดท้าย คือการกล้าปล่อยโอกาสที่ไม่ใช่ แม้ทุกคนรอบตัวจะบอกว่า โอกาสนั้นกำลังมา อินทรีไม่สนใจฝูง มันสนใจเป้าหมายเดียวที่คุ้มค่า และนี่คือปลายเปิดของ EP นี้ ถ้าวันหนึ่ง คุณเงียบได้มากพอ คุณจะเริ่มเห็นว่า เงินไม่ได้หนีคุณ แต่กำลังรอคุณนิ่งพอจะรับมัน ใน EP ต่อไป เราจะพูดถึงจังหวะเดียวที่เปลี่ยนชีวิต จังหวะที่อินทรีไม่เคยพลาด และคนส่วนใหญ่มองไม่เห็น เพราะบางครั้งความมั่งคั่งไม่ได้มาจากการพยายามมากขึ้น แต่มาจากการนิ่งให้ถูกจังหวะ